การแข่งขันในรอบต่อไปจะเป็นการแข่งขันที่โหดและท้าทายมาก การเป็นผู้ชนะในรอบ Mystery Box ในครั้งนี้ จะเป็นเพียงโอกาสเดียวที่จะช่วยพวกคุณได้นะคะ
ไม่มีตอนไหนไม่โหดโหดแน่
ฮึดขึ้นมาว่าเฮ้ยฉันต้องทำให้ได้
อยากมี moment ว่าอันนี้ให้คนนั้นอันนั้นให้คนนี้
อยากเป็นผู้คุมเกมครับใครทำอะไรกับผมไว้วันนี้แหละครับ หวังว่าจะเป็นวันของผมบ้าง
พร้อมที่จะเริ่มบททดสอบนี้แล้วหรือยังครับพร้อมครับถ้าพร้อมแล้ว 1
กลัวว่าเป็นสัตว์จะกระโดดออกมาหรือเปล่า
2
แล้วฟังก่อนเงียบแปลว่าตายแล้ว ปลอดภัย
3
ถ้าในกล่องมันมีอะไรมาเราสามารถดัดแปลงได้หมด
เปิดครับ
อะไรเนี่ย
เปิดมา นึกว่าไปซื้อของเยาวราชนะคะ
เป็นทั้งผลไม้ขิงถั่วแดง
มันเป็นของที่เรารู้จักหมดเลยนะมันเอ๊ะ
มันค่อนมาทางของหวานนะคิดอยู่ในใจว่าแบบโดนแล้วล่ะ
Oh my god
โจทย์ในการแข่งขันในรอบกล่องปริศนาวันนี้คือ ของหวาน
โอ้ของหวานมันมาแล้ว
ของหวานกับจิมมี่มันไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่
ไม่ happy เลยไม่ได้ถนัดด้านนี้
มันไม่ใช่ของหวานที่เราคุ้นเคยแบบ เบอร์รี่ช็อกโกแลตเขียด
พูดตรงๆผมไม่ค่อยมั่นใจนะมันคือจุดอ่อนของผม ของหวานเนี่ย ก็ไม่น่ายากนี่
วัตถุดิบในกล่องนี้เป็นวัตถุดิบคุณภาพประกอบไปด้วยรังนกมันม่วงแปะก๊วยพุทราจีนแห้งแมคคาเดเมียถั่วแดงกวนสาคูมะพร้าวอ่อนอบเชยขิงและพริกขี้หนู
พริกขี้หนูเนี่ยนะของหวานขิงด้วยเอา
ความยากคือจะคิดออกไหมว่าจะเอาอะไรมาทำอะไรดี
พวกคุณมีเวลา 60 นาทีในการทำของหวานที่สุดสร้างสรรค์ครั้งนี้นะคะโดยที่เราต้องการคุณภาพในระดับ World Class
ของหวานแบบ World Class ไม่เคยกิน
พอมันมีคำว่า world อ่ะมันจะไม่ใช่ขนมคนทั่วๆไปรู้จักมันแล้วแต่คนจะตีความมากๆเลย
และเรามีวัตถุดิบเสริมอย่างจำกัดเตรียมมาไว้ให้คุณที่ใต้ station นะคะถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ แน่นอนนะคะว่าการแข่งขันของ MasterChef จะต้องมีทั้งของคาวและของหวานซึ่งคนที่จะเป็น MasterChef นั้นต้องทำได้ทั้งสองอย่าง
แต่ไม่ใช่แค่พอทำได้นะคะ ของหวานของเขาต้องมีทั้งความคิดสร้างสรรค์ และรสชาติที่ดีด้วย วันนี้จะได้รู้ว่าคนที่เก่งแต่ของคาวจะเอาตัวรอดได้ไหม
และวัตถุดิบในกล่องนี้ประกอบไปด้วยน้ำผึ้งเม็ดสาคูมันม่วงแมคคาเดเมียพุทราจีนแห้งอบเชยขิงแปะก๊วยและรังนกซึ่งส่วนใหญ่เป็นวัตถุดิบที่ดีต่อสุขภาพครับ
การทำของหวานต้องอาศัยความแม่นยำเพราะไม่สามารถปรุงรสและแก้ไขระหว่างทำได้ไม่เหมือนกับการทำอาหารคาวครับต้องรอลุ้นตอนทำเสร็จเท่านั้นถ้าดีก็ดีเลยถ้าพังก็เครียดหนักละครับ
เหลือเวลาอีกเพียง 5 นาทีเท่านั้นนะคะ ทุกอย่างต้องใกล้เสร็จหมดแล้ว
ค่ะเชฟ
Haley Konya, H group.